แท็กซี่
คุณวดี
สรุป
จะไปไหนครับ คุณวดีครับ นี่ยังเช้ามืดอยู่เลยนะครับ จะรีบไปไหนครับ
ปล่อยฉันไปเถอะสรุป ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว คิดซะว่าวันนี้เธอไม่ได้เจอฉันแล้วกัน
ไม่ครับ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณชุนจะเป็นห่วงนะครับ
ห่วงเหรอ เธอเลิกพูดว่าเขาห่วงฉันเขารักฉันสักทีได้ไหม เธอเองก็เห็นนี่ว่าเมื่อวานนี้เขาทำอะไรกับฉันบ้าง เธอเองอยู่ตรงนั้นเธอก็โดนไปด้วย เธอทนได้ยังไงสรุปเธอทนได้ยังไง ฉันไม่เข้าใจ ถ้าเธอสงสารฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันขอร้อง
เดี๋ยวก่อนครับ ไปครับ
สรุป สรุป สรุปปล่อยฉันนะสรุป สรุปปล่อย
วดีไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปเอง
หยุดตัวเองยังไงฉันไม่ควรปล่อยใจให้รัก หักใจยังไงไม่ให้ปล่อยและบิน ไปกับเธอ รู้ว่าไม่ควรรักคนอย่างเธอแต่ฉันไม่รู้จะยื้อจะทนและฝืนยังไง อยากจะลืมนาทีช่วงที่เธอผ่านพ้น
ขอโทษนะครับ
เข้ามา หลับตาใจแอบมองเห็นเธออยู่ดี ทรมานรักไปก็ช้ำไปทุกที ชีวิตไร้ทางจะไป ใจ มันรักเธอ คนเดียวแม้ร่างกายฉันเองตอนนี้
คุณวดีขึ้นรถเถอะครับ
คือ
จะอยู่กับเขา
ฉันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นน่ะ
จิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันผิด
ส่งมือมาหน่อยครับ
แต่ฉันยอมไม่เป็นไร
เดี๋ยวคุณวดีเอาเท้าขวาวางตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานั่ง จับผมไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณวดีก็เกาะผมไว้ให้แน่นๆเลยนะครับ
ใจ มันรักเธอ คนเดียวแม้ร่างกายฉันเองตอนนี้จะอยู่กับเขา จิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันผิด แต่ฉันยอมไม่เป็นไร
อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。